ขอให้รวยปังปัง
สวัสดีค่ะ ได้เวลาแบ่งปันความโชคดีกันอีกแล้ว
เสียง
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวย
ขอให้บุญหนุนช่วย ชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บ
อย่าป่วยสิ้นไร้โรคาทั้งชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป ใครทำการขาย
ขายดีขายดี มาลุกขึ้นมาขยับร่างกายตามทิปนะคะ และคุณฟังเสียงโปรแกรมจิตนะคะ ด้วยเพลงที่มีความหมายดีๆค่ะเพราะนะคะ เพราะวันนี้มันเกี่ยวกับสิ่งที่ทิพย์จะเอามาแบ่งปันกันนะคะ
ถ้าใครคิดทอง
ขอให้ทองเต็มไหหากว่าท่านนอนหลับขอให้จงฝันดี
ตื่นมาอีกทีขอให้ชีวิตจงสดใส ขออวยพร
ให้ท่านทุกๆคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆ จงมองโลกในแง่ดี
เข้าไว้ เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี รวยปังปังปัง
ดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงตามด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรงนี้
ขอให้รวยปังปัง
ขอให้ดังเปรี้ยงเปรี้ยง ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้คนจนจน
กลายเป็นคนรวย
ขอให้บุญหนุนช่วย
ชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โลคาทั้งชาติ
นี้ชาติหน้า
ตลอด
ไป
อยากรวยอยากมีชีวิตที่ดีต้องฟังเพลงที่เกี่ยวกับความรวยค่ะนะคะ มา อ้าวใครเชื่อก็ฟังนะคะ ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณเลยนะ ไม่มีใครบังคับคุณได้ค่ะ ให้ท่านทุกๆคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆ จงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้
เดี๋ยวอะไรมันก็ดี
อยากรวยอยากมีต้องฟังเพลง
เกี่ยวกับความรวยค่ะนะคะ ปัง
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตามด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที จะทำอะไรให้สำเร็จทุกดี จะทำอะไรให้สำเร็จ
ทุกทีใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวยขอให้รวยค่ะ
ปังปัง
ดังเปลี่ยงเปลี่ยง ตามด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดีอยากรวยต้องฟังเพลงเกี่ยวกับความรวยนะคะอย่าไปฟังเพลงที่มันรันทดทดท้อกับชีวิตไปไม่เป็นห้ามฟังเด็ดขาดนะอ้าว
รวย
ปังปังปัง เราเรียกพลังงานด้านดีเราเรียกองค์กันก่อนนะคะก่อนที่เราจะแบ่งปันสิ่งดีๆกันนะคะ ตุ้งตุ้ง จบไปแล้วนะคะ พลังงานดีๆที่ทิพย์ตั้งใจเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันนะคะมาขอปิดก่อน สวัสดีค่ะทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะวันนี้ทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆนะคะเมื่อวานนี้หยุดไป1วันนะคะติดภารกิจบางอย่างแต่วันนี้เราก็กลับมาแบ่งปันกันอีกเหมือนเดิมนะคะนะอ้าวทิพย์เป็นใครนะคะจากอดีตสาวโรงงานเนาะ19 ปีนะคะก่อนจะผันมาเป็นช่างตัดผมตอนนี้ค่ะประสบปัญหาโควิดเหมือนกับทุกๆคนนะคะเลยทำให้ตัวเองต้องเริ่มผันตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์เพื่ออะไรคะเพื่อเปิดช่องทางการไหลของเงินอีกหนึ่งช่องทางในเมื่อหน้าร้านนะมันติดปัญหาเอาไม่เป็นไรค่ะเราปรับเปลี่ยนตัวเองเอามาบนโลกออนไลน์แบบคนอื่นเขาบ้างเพราะอะไรตอนนี้เงินขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เราก็แค่ปรับเปลี่ยนตัวเองให้มาอยู่บนโลกออนไลน์บ้างนะคะมันไม่ใช่ปัญหาแต่ว่านี่มันคือโอกาสที่เรามองเห็นใครมองเห็นก็ปรับตัวถ้าใครยังมองไม่เห็นคุณก็ยังอยู่ที่เดิมต่อไปผิดไหมไม่ผิดค่ะนะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกทุกคนสามารถเลือกเส้นทางให้กับชีวิตได้นะคะแต่ทีเนี้ย สิ่งที่ทิพย์ต้องการจะบอกก็คือวันนี้นะคะใครก็ตามนะคะที่กำลังอยากจะเข้ามาบนโลกออนไลน์แต่ยังไม่รู้จะไปทางไหนยังไม่รู้จะเดินยังไงดีรู้แหละว่าออนไลน์มันดีแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรวันนี้นะคะมีน้ำ ทิพย์มีโรงเรียน BMT นะคะที่อยากจะเอามาประชาสัมพันธ์กันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะเข้ามาในโลกออนไลน์นะคะคุณสามารถเข้ามาเรียนกันแบบฟรีๆได้เลยเพราะทิพย์เป็นคนหนึ่งที่เข้าไปเรียนฟรีเช่นเดียวกันนะคะแล้วทิพย์ก็นำสิ่งดีๆเหล่านี้เอามาส่งต่อสวัสดีค่ะครูวินนี่นะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะนะ นั่นแหละทิพย์ก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้รับสิ่งดีนี้มาทิพย์เลยอยากจะเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเช่นเดียวกันนะคะ มันเริ่มสอนตั้งแต่พื้นฐานจนสามารถทำให้คุณถ่ายทอดได้นะกล้าที่จะออกมาพูดกล้าที่จะออกมาแบ่งปันสอนเป็น step ให้คุณแต่งหน้าเฟซยังไงปรับเปลี่ยนโปรไฟล์ยังไงตัดต่อวิดีโอตัดต่อรูปยังไงมีสอนให้คุณหมดเลยโดยที่คุณไม่ต้องไปเสียเงินเรียนที่อื่นแม้แต่บาทเดียวนะคะบางคนไปลงทุนมาโอ้โหหลายพันหลายหมื่นหลายแสนแต่ก็ ไม่เกิดประโยชน์อะไรแต่วันนี้มันจะดีไหมถ้าคนที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆเขาออกมาบอกนะคะเขาออกมาบอกออกมาแบ่งปันให้คุณ นะออกมาบอกออกมาแบ่งปันกันแบบฟรีๆนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในยุคออนไลน์นะคะมันมีความรู้ฟรีๆให้เราเรียนเยอะมากใช่ค่ะเนาะเรียนฟรี นะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆที่ว่าขึ้นอยู่ในคอมเมนต์นี้นะคะถ้าเกิดว่าถูกใจคนไหนถูกจริตกับคนไหนติดต่อได้เลยนะคะเพื่อนๆเขาสามารถนำพาคุณนะคะเข้าไปเรียนได้ทุกคนเลยนะคะทุกคนไม่หวงนะทุกคนไม่หวงเพราะทุกคนน่ะ ก็เรียนและรับความรู้มาเหมือนกันเมื่อมีความรู้มาแล้วก็ออกมาแบ่งปันเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะในโลกออนไลน์มันหมดยุคที่จะต้องไปเสียเงินเรียนแล้วจริงๆนะมันหมดยุคที่จะต้องไปเสียเงินแบบโอ้โหเยอะแยะเรียนแล้วตอนนี้มันมีให้เราเรียนฟรีเยอะแยะมากมายอยู่แค่ว่าวันนี้เราอะเปิดโอกาสในการเรียนรู้ไหมอย่าเพิ่งบอกว่าตัวเองไม่เก่งอย่าเพิ่งบอกว่าทำไม่เป็นอย่าเพิ่งบอกว่าไม่รู้อะไรเลยเพราะทิพย์บอกแล้วใช่ไหมว่าสอนตั้งแต่พื้นฐานบอกเลยว่าพี่เลี้ยงทุกคนน่ารักมากทุกคนเต็มใจที่จะบอกที่จะสอนคุณนะเขาไม่มีใครเขารำคาญคุณหรอกเพราะอะไรเพราะเขารู้ว่าทุกคนที่เข้ามาณจุดตรงนี้คือคนที่มีจุดหมายปลายทางเดียวกันนั่นก็คือต้องการที่จะทำชีวิตให้มันดีจริงไหมอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตเขาถึงเข้ามาอยู่ณจุดนี้และคนที่มาเจอกันคนคือคนที่เหมือนกันจริงๆถึงจะมาเจอกัน มันไม่มีเรื่องบังเอิญนะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เรามาเจอกันเราจะต้องเหมือนกันเราถึงจูนขึ้นกันติดแน่นอนเมื่อคุณเข้ามาเนาะเขาพร้อมที่จะดูแลคุณนะคะพร้อมที่จะให้ เขาเรียกอะไรคำแนะนำคำชี้แนะหรือวิธีการดีๆที่เขาเต็มใจจะบอกสอนคุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณสบายใจได้ค่ะคุณเข้ามาคุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีได้พลังงานดีๆและที่สำคัญไม่มีใคร จะให้คุณมาเสียเงินซื้อคอร์สหรือว่ามาร่วมทำธุรกิจแน่นอนคุณมาเก็บเกี่ยวเอาความรู้ไปค่ะแล้วคุณก็เอาไปต่อยอดของคุณหรือถ้าคุณบอกว่าเอ้ยสนใจ ธุรกิจที่เพื่อนๆทำอยู่ก็เรื่องของคุณเลยอันนั้นเอาที่คุณสบายใจนะคะอันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจเอามาแบ่งปันกันนะคะโรงเรียน BMT นะคะเรียนฟรีมีผลลัพธ์นะคะใครอยากรู้นะว่าจริงหรือเปล่าคุณก็เข้ามานะคะคุณต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะคะนะต่อให้ทิพย์พูดให้ตายนะคะพูดจนแบบยังไงอะน้ำลายเหือดแห้งไปถ้าเกิดคุณบอกไม่เชื่อคำเดียวมันก็คือจบเพราะฉะนั้นคุณต้องทำเขาเรียกนะพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่ทิพย์มาพูดนี้มันคือเรื่องจริงหรือเปล่านะคะโอเคอันนี้นะอันนี้คือข่าวดีๆที่ตั้งใจเอามาประชาสัมพันธ์กันนะคะแล้ววันนี้นะทิพย์มีอะไรนะคะทิพย์มีอะไรมาแบ่งปันกันนะคะแน่นอนค่ะมันก็จะเป็นวิธีการดีๆวิธีคิดข้อคิดอะไรเงี้ยที่เราไปเจอเราได้ยินได้ฟังมาเราก็เลยมาแบ่งปันกันนะคะอ้าวเมื่อต้นไลฟ์เนาะที่ทิพย์เปิดเพลงไปนะคะและทิพย์บอกว่าให้ทุกคนนะคะอยากรวยต้องฟังเพลงที่เกี่ยวกับความรวยอยากมีชีวิตแบบไหนจงเข้าไปฟังเข้าไปดูในเสพสิ่งเหล่านั้น เพราะอะไรคะเพราะวันนี้ทิพย์ขึ้นหัวข้อไปว่าวันนี้คุณเสพหรือว่าคุณกำลังดูดซับอะไรอยู่ มนุษย์มันก็เหมือนเขาเรียกเรามันเหมือนฟองน้ำมันเนาะที่แบบว่า เหมือนซื้อมาใหม่ๆยังไม่ได้ใช้เนาะคุณยังไม่ได้ใช้งานเป็นไงคะฟองน้ำก็สะอาดไม่มีสิ่งสกปรกอะไรแต่เมื่อไหร่ก็ตามเริ่มใช้งานไปแล้วเป็นไงคะนะมันก็จะมีเศษนู่นนี่นั่นติดเยอะแยะมากมายเหมือนเรามันก็เหมือนเราวันเนี้ยเวลาเราต้องออกไปผจญโลกมากมายต่างๆเนาะเราก็จะเจอเหตุการณ์ต่างๆสถานการณ์ต่างๆเยอะมันเลยทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่จะขาวๆเนาะขาวๆใสๆไม่ได้มีความเครียดความทุกข์อะไรเริ่มมีความเครียดมีความทุกข์เริ่มเห็นความเป็นไปไม่ได้เริ่มเห็นแบบปัญหาตรรกะเยอะแยะมากมายสวัสดีค่ะนะคะโค้ชณัฐยานะคะนะ นั่นแหละคุณจะเริ่มมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาเกาะกินความรู้สึกเราเยอะแยะเลยพอเวลาเราบอกเฮ้ยฉันอยากจะลุกขึ้นทำอะไรบางอย่างแล้วอยากประสบความสำเร็จคราวนี้แหละไอ้สิ่งเหล่านี้แหละมันจะเป็นจุดสกัดกั้นนะคะเนี่ยแหละที่ถึงบอกไงว่าวันนี้นะคะจะฟังเพลงก็ต้องฟังเพลงที่เกี่ยวกับความรวยฟังเพลงที่เกี่ยวกับความประสบความสำเร็จ เสพสิ่งที่แบบจะนำพาให้คุณไปหาสิ่งนั้นให้ได้อย่าเอาตัวเองไปเสพในสิ่งเรื่องราวที่มันลบๆนะคะอย่างเมื่อเช้านี้เนาะเราเข้าห้องปลุกพลังนะคะซึ่งเป็นห้องเรียนอีกห้องหนึ่งที่ว่าเป็นการเติมพลังให้กันทุกวันเนาะแล้วทีเนี้ยมันมีเหตุการณ์ที่แบบว่าบางคนเนาะอยากประสบความสำเร็จแต่เอาตัวเองเนี่ยไปเสพเรื่องราวลบๆนะคะไปเสพเรื่องราวลบๆคุณรู้ไหมคะว่าการที่คุณเสพเรื่องราวลบๆมันเป็นจุดที่สกัดกั้นความสำเร็จของคุณเพราะอะไรคะพอคุณจะเดินอยู่ใช่ไหมคุณกำลังเดินอยู่อ่ะคุณกำลังก้าวเดินอยู่พอมันมีเรื่องอะไรเรื่องราวลบๆเข้ามามันคือเรื่องเขาเรียกอะไรนะถ้าเขาเรียกทาง เหมือนเรื่องข้างทางอ่ะ คุณให้ความสนใจแสดงว่าคุณแวะข้างทาง แล้วคุณจะไปถึงจุดหมายดังที่คุณหวังไว้ไหมไม่ได้แน่นอนจริงไหมเพราะอะไรคะมัวเอาหูไปฟังเอาตาไปดูอยู่เอาความรู้สึกไปใส่กับสิ่งนั้นแล้วก็มานั่งเครียดกังวลว่าเฮ้ยจะเดินต่อดีหรือมันไม่ดีมันผิดหรือมันถูกมันจะไปได้ไหมหรือว่ามันจะหยุดชะงักแค่นี้นั่นแหละมันเลยทำให้ขาคุณหยุดเพราะอะไรคะคุณมัวหยุดคิดมัวลังเลมัวสงสัยในสิ่งที่คุณทำถ้าวันนี้คุณบอกคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จก่อนที่คุณจะตัดสินใจเข้ามาทำอ่ะคุณเป็นคนที่ศึกษาข้อมูลแล้วไม่ใช่เหรอคะ จริงไหมในโลกออนไลน์เนาะมันมีข้อมูลที่แบบว่าให้คุณน่ะ หาเยอะมากจริงไหม มนุษย์ของเราทุกคนมีสติปัญญามีสมองเป็นของตัวเองนะเราไม่ยอมให้ใครมาจูงเราไม่ยอมให้ใครมาหลอกเราง่ายๆหรอกนอกจากคนโลภเท่านั้นจริงไหมที่มองพอเขาบอกเหมือนเอาเงินมาล่อเอารายได้มาล่อปุ๊บโอ้โหกระโดดกระโจนเข้าไปเลย แต่ในโลกออนไลน์มันมีที่ที่ให้คุณเนี่ยหาข้อมูลเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องรู้อันดับแรกอ่ะการที่คุณจะเข้าไปทำอะไรสักหนึ่งอย่างอยากประสบความสำเร็จในงานนั้นๆอ่ะคุณก็ต้องศึกษาข้อมูลก่อนจริงไหม บริษัทมั่นคงไหมสินค้าเป็นประเภทไหนอ่ะรายได้ให้คุณอย่างไรนะมีคนประสบความสำเร็จจริงเปล่ามีระบบสอนคุณไหม เนี่ยคือสิ่งเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบที่เวลาคุณจะเลือกที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะคุณต้องรู้อยู่แล้วแต่พอมันมีเรื่องราวลบๆเข้ามาค่ะเป็นไงคะเหมือนไม้หลักปักขี้เลนเอ็นมาเอ็นไปเริ่มไม่มั่นใจเริ่มไม่มั่นคงหลายๆคนเริ่มเป็นแบบนี้ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคุณ นวรัตน์นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องรู้ตัวเราแล้วว่าเราเนี่ย กำลังเสพอะไรอยู่สิ่งนั้นมันนำพาให้ชีวิตของคุณเดินต่อไปจริงไหม ถ้าคุณเจอเขาเรียกเจอเรื่องราวลบๆข่าวไม่ดีที่มันประโคมกันเข้ามาระหว่างทางแล้วคุณเกิดไขว้เขวแสดงว่าตอนที่คุณเข้ามาคุณยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลดีๆใช่ไหมคะคุณยังไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นๆมากพอจริงป่ะแต่หลายๆคนค่ะที่เขาว่ามั่นคงมากพอเพราะอะไรคะเพราะเขาศึกษาข้อมูลมาดีแล้ว เขารู้รายละเอียดแล้วเขาเลยไม่กลัวนะเขาเลยไม่กลัวเขาก็เลยชิวๆเฉยๆสบายๆมากแล้วเขาก็ยังคงเดินหน้าทำหน้าที่พัฒนาเรียนรู้ศักยภาพตัวเองต่อแต่คนบางคนค่ะนะเพราะมัวแต่ไปเสพเรื่องราวลบๆไปซึมซับเอาแต่สิ่งไม่ดีมา ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีความมั่นคงมากพอเรียนก็ไม่เรียนนะให้ฝึกก็ไม่ฝึกให้ทำอะไรก็ไม่ทำ นะแต่พอข่าวลบๆเป็นไงคะโอ้โหเงี่ยหูฟังเอาตาไปดูเอาหูไปฟังเอาความรู้สึกไปใส่สุดท้ายเอ๊ะสิ่งที่ฉันทำมันคงไปไม่ได้แล้วแหละโอ้โหมันไม่ดีแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันถึงเกิดเรื่องราวแบบนี้มาในโลกธุรกิจค่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะของการแข่งขันชิงดีชิงเด่นใส่ร้ายป้ายสีค่ะมันมีอยู่แล้วค่ะมันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติของการแข่งขันเนาะก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่อยากให้ใครเนี่ยเด่นเกินหน้าเกินตาเราแย่งลูกค้าเราหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติค่ะถ้าเกิดว่าคุณน่ะทำใจยอมรับหรือเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้คุณจะไม่เขาเรียกอะไรคุณจะไม่ไหวเอ็นนะคุณจะมั่นคงในสิ่งที่คุณน่ะตั้งใจทำแต่ทีเนี้ยมันย้อนกลับมาที่ตัวเรานี่แหละว่าเราเองแล้วแหละมั่นคงพอหรือยังเราปักหลักแบบไหนเราตอกเสาเข็มหรือเราเป็นแค่ไม้ปักขี้เลนเฉยๆ ถ้าเราบอกว่าวันนี้เราปักเสาเข็มแล้วอะเสาเข็มอะมันมั่นคงมันอย่างลากลึกลงไปในพื้นดินน่ะเยอะตั้งเท่าไหร่ถูกไหมต่อให้ลมฝนมายังไงมันก็ไม่พัดเอ็นอะแต่เป็นไงคะถ้าเป็นไม้หลักปักขี้เลนเป็นไงคะน่าลมพัดหน่อยปิวหน่อยโอ้โหแบบไหวเอ็นล้มแล้วไม่มีความมั่นคงเลยจริงไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะการที่คุณจะดูดซับอะไรสักอย่างหนึ่งจะดึงจะเขาเรียกอะไรจะไปเสพอะไรสักอย่างหนึ่งคุณต้องหาข้อมูลดีๆก่อนนะคะคุณต้องหาข้อมูลดีๆหาหลายๆที่หาหลายๆทางไม่อย่างนั้นนะคุณจะเป็นคนเองที่สั่นคลอนแล้วคุณก็จะเป็นคนที่ล้มหายตายจากไปจากธุรกิจที่คุณเลือกแล้วสุดท้ายเป็นไงคะคุณก็ไปเริ่มต้นใหม่แล้วถ้าเกิดคุณยังทำเหมือนเดิมอะข้อมูลก็ไม่ศึกษาเรียนรู้ก็ไม่ทำค่ะต่อให้คุณย้ายไปเป็น10ที่10บริษัทค่ะ นะมีมหาเทพมาสอนคุณขนาดไหนค่ะสุดท้ายคุณก็ตายไปจากธุรกิจนั้นอยู่ดีเพราะอะไรคะเพราะมัวแต่เอาสิ่งที่แบบว่าคือเวลาอันมีค่าเนาะกับที่จะมาพัฒนาตัวเองไปเรียนรู้ในสิ่งที่จำเป็นที่คุณจะต้องใช้ในงานนั้นๆแต่คุณกลับเอาไปดูเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะดูเรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่แบบมาบั่นทอนกัดกินความรู้สึกความเขาเรียกอะไรทำให้คุณไขว้เขวนะคุณทำแบบนี้อยู่หรือเปล่านะคะอันนี้ต้องสำรวจตัวเองว่าทุกวันนี้ ที่เราเนี่ยอาจจะเป็นคนนึงเฮ้ยยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันเพราะอะไรอ๋อเราอาจจะเพิ่งเริ่มเราอาจกำลังเรียนรู้อยู่พัฒนาตัวเองอยู่อันนั้นคือสิ่งที่ดีหลายๆคนชอบแบบบางทีเนาะเอ้ยฉันเรียนมาน้อยฉัน ความรู้น้อยพูดไม่เก่งความจำสั้นอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้ไหมคะว่าคุณกำลังใส่โปรแกรมที่มันไม่ดีให้กับตัวเองนะเพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนใหม่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอยากประสบความสำเร็จเห็นไหมแสดงว่าคุณน่ะกำลังไปซึมซับสิ่งที่ไม่ได้นำพาให้คุณประสบความสำเร็จแต่คุณจงเปลี่ยนคำพูดและความคิดของคุณใหม่ใส่ไปเลยค่ะว่าคุณเป็นคนโคตรเก่งคุณมีคนความเป็นคนที่มีความสามารถมากเรียนอะไรก็เขาเรียกอะไรอะหัวไวเรียนอะไรก็รู้เรื่องนะอธิบายได้ถ่ายทอดได้คุณบอกตัวเองแบบนี้บ่อยๆสิคะแล้วคุณจะเป็นแบบที่ปากคุณพูดนะพูดบ่อยๆทำซ้ำๆแบบนี้ หัดเรียนหัดฝึกฝนบ่อยๆเดี๋ยวมันก็เก่งค่ะ เหมือนเราร้องเพลงชาติอะฟังครั้งแรกร้องได้ไหมไม่ได้จริงป่ะแต่ฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายเป็นไงคะร้องจบเพลงค่ะมันก็หลักการเดียวกันนะคะวันนี้สิ่งที่เราเริ่มเราอาจจะเป็นสิ่งที่เราเพิ่งเริ่มทำจริงๆเราอาจจะยังไม่ได้เชี่ยวชาญแต่ เราต้องเขาเรียกอะไรอะ หาข้อมูลเรียนรู้ลองทำก่อนเฮ้ยถ้ามันไม่ใช่จริงๆค่อยเลิกไม่สายนะคะ ใช่ค่ะนะถ้าเราปักหลักลงไปแล้วนะตอกเสาเข็มลงไปแล้วในสิ่งที่เราทำอ่ะ คุณไม่ต้องกลัวนะยังไงคุณก็ไม่โอนเอ็น นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะไอ้ความคิดลบๆหลายๆอย่างที่คุณกำลังสุมอยู่ตัวเองอ่ะคุณเลิกไปเลย คุณรู้ไหมคะว่าข้อดีของคนที่จบมาน้อยนะจบน้อยบ้านยากจน โอกาสน้อยกว่าคนอื่นเขามันมีข้อดีนะคะคุณรู้ไหมคะว่าคุณคือคนหนึ่งอะถ้าเกิดวันนี้คุณลุกขึ้นมาสู้กับชีวิตลุกขึ้นมาเรียนรู้ลุกขึ้นมาฝึกฝนทั้งที่คุณบอกว่าคุณเนี่ยเรียนมาน้อยจบมาน้อยความสามารถไม่เหมือนคนอื่นพูดไม่คล่องเหมือนคนอื่นคุณรู้ไหมคะว่าคุณมีขุมพลังอยู่ในตัวของคุณนั่นคือพลังแห่งความทะเยอทะยาน เพราะอะไรคะเพราะคุณทะเยอทะยานที่จะประสบความสำเร็จคุณทะเยอทะยานที่อยากจะเรียนรู้คุณทะเยอทะยานที่แบบว่าเต็มความสามารถของคุณที่คุณจะทำสิ่งนั้นให้ได้คุณรู้ไหมคะสิ่งที่คุณมีอ่ะมันคือพลังโคตรยิ่งใหญ่เลยในขณะที่คนที่เขารวยคนที่มีการศึกษาเขาไม่มีแบบคุณด้วยซ้ำ จริงไหมเพราะคนพวกนี้เขามองว่าเฮ้ยเขาอ่ะมีทุกอย่างพร้อมหมดแล้วไม่ต้องรีบสร้างอะไรก็ได้ไม่ต้องกระเสือกกระสนไม่ต้องไปแข่งขันกันอะไรก็ได้ชีวิตฉันแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วคุณรู้ไหมคะคนพวกนี้นะถ้าเรามองกันดีๆนะคือเขาเนี่ย โชคร้ายกว่าเราอีกนะ เพราะเขาจะไม่มีการพัฒนาเขาจะไม่มีการเรียนรู้เพราะเขาจะลุกขึ้นมาทำอะไรโอ้ยรู้แล้วแค่นี้ฉันเข้าใจง่ายโอ้ยอย่างเงี้ยฉันหัวไวกว่าฉันเรียนได้เห็นไหมเขานะเขาก็จะแบบว่า มองเหมือนว่าตัวเองอ่ะมีดีแล้วเก่งกว่าคนอื่นแต่คุณรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเขาไม่มีการพัฒนาเลยเพราะเขาเป็นน้ำเต็มแก้วถูกไหมเขาไม่เรียนรู้ไม่รับรู้อะไรแต่อย่างเราล่ะคนที่จบมาน้อยบางทิปเนี่ยจบแค่ม.6 บางคนนะอาจจะจบน้อยกว่าทิป อ้าวบ้านเราไม่ได้ยากจนทิพย์เป็นแค่ลูกหลานชาวไร่ถามว่าวันนี้ถ้าทิพย์ไม่พูดอ่ะคุณจะรู้ไหมคะว่าทิพย์อ่ะจบมาแค่ม.6 จะรู้ไหมคะว่าทิพย์เป็นลูกหลานชาวไร่เป็นเด็กบ้านนอก จริงปะทุกคนก็ไม่มีใครรู้ในโลกออนไลน์ไม่มีใครรู้จักตัวคุณหรอกมันอยู่แค่ว่าวันนี้คุณจะเปิดเผยตัวตนหรือเปล่าแต่เราต่างหากที่ต้องเอาตัวเองอะเข้ามาเรียนรู้เข้ามาพัฒนาศักยภาพตัวเองถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ มันไม่ใช่การสร้างภาพแต่เราเป็นการที่เราสร้างภาพลักษณ์ให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงจากมุมเดิมๆจากที่คนอื่นเขาเห็นเมื่อเราเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์เราไปได้เป็นไงคะคนเขาจะเริ่มเชื่อมั่นในตัวเราจริงไหมว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดเขาอยากจะเดินตามเราเขาอยากจะมาเรียนรู้กับเราเฮ้ยเราสามารถแนะนำส่งต่อบอกต่อเขาได้ในรูปแบบของเรา เราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปโอ้โหวิชาการจ๋าเหมือนคนที่เขาจบสูงๆจริงปะ เราเอาแบบบ้านๆแบบเรานี่แหละแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆคำพูดง่ายๆคุณรู้ไหมคะว่ามันเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคนง่ายกว่าอีกคุณเคยฟังไหมครูโค้ชบางคนไทยคำอังกฤษคำคุณรู้เรื่องไหมคะนะอย่างทิปที่บอกเลยว่า ก็กูแปลไม่ออกความหมายกูแปลไม่ออกอะต่อให้ฟังแบบภาพรวมอะพอเข้าใจอะแต่คุณเข้าใจไหมว่ามันไม่เข้าไปในหัวเนาะ ใช่ค่ะทุกคนมีศักยภาพค่ะ มันไม่เหมือนกันแต่คุณรู้ไว้เลยคุณเป็นคนหนึ่งที่โคตรมีขุมพลังที่ยิ่งใหญ่อยู่ในตัวบอกแล้วนะมันคือพลังอะไรอะการความทะเยอทะยานมันจะเป็นตัวที่แบบดันให้คุณอะ พุ่งไปข้างหน้าไว เพราะอะไรคะอ้าวในเมื่อเราแบบเห็นจุดหมายปลายทางแล้วมันมีคนสำเร็จจริงๆเฮ้ยฉันจะไปถึงจุดนั้น จริงไหมใช่ค่ะสวัสดีค่ะคุณลาตีนะคะนะนั่นแหละเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ จงรักษาพลังอันนี้ไว้ให้ดีนะคะจงรักษาพลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวของคุณไว้แล้วคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแบบสวยงามมากแล้วจะมีผู้คนอีกมากมายที่เขาเดินตามคุณเพราะอะไรคะเพราะเขาเห็นคุณเป็นต้นแบบคุณเห็นคุณเป็นแบบอย่างที่ดีเมื่อเขาเห็นแล้วว่าเฮ้ยคุณมีการแบบพัฒนาคุณแบบสามารถประสบความสำเร็จได้เขาอยากจะเดินตามคนแบบนี้ค่ะนะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้อง วันนี้เรามีหน้าที่เรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้ได้เยอะที่สุดไม่ต้องสนใจว่าใครจะพูดอะไรนะอยู่ว่าวันนี้คุณอยากจะเสพอะไรคุณอยากจะดูดซับอะไรให้กับตัวคุณเองบอกแล้วนะถ้าอยากจะเอาตัวอยู่ในเรื่องลบๆต่อไปอันนี้ไม่มีใครฉุดรั้งคุณมาได้ค่ะต่อให้คนอื่นแนะนำคุณนะคะดึงเท่าไหร่ สวัสดีค่ะโค้ชยุพินนะคะนะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวคุณล้วนๆนะคะสังเกตดูนะว่าวันนี้คุณเสพอะไรอยู่คุณกำลังดูดซับอะไรอยู่เอาตาเอาหูความรู้สึกของเรา ไปอยู่กับเรื่องราวลบๆไหมถ้าสิ่งเหล่านั้นรู้แล้วว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับชีวิตไม่ได้นำพาให้เราเนี่ยเก่งขึ้นละค่ะนะละค่ะไม่บอกแล้วไม่มีใครไปบอกคุณได้นะคะ <laughs> นะคุณต้องละด้วยตัวคุณเองนะคะ คือถามว่าอะอย่างทิพย์อ่านไหมโอเคค่ะที่เขาส่งเข้ามาเราแค่อ่านแล้วก็เฉยๆแล้วไงอะทิพย์มองว่ามันเป็นเรื่องตลกด้วยซ้ำ นะเพราะบอกแล้วใช่ไหมว่าเราตัดสินใจเข้ามาเราศึกษาข้อมูลมามากพอแล้วเราดูรายละเอียดเยอะพอแล้วเพราะฉะนั้นนะคะเลือกเอาวันนี้จะเป็นเสาเข็มที่ปักอย่างมั่นคงหรือจะว่าจะเป็นแค่ไม้หลักปักกิเลนคุณเป็นคนเลือกเองทั้งนั้นเลยนะคะไม่มีใครไปเลือกให้คุณได้ถ้าเกิดเลือกแล้วค่ะเดินนะถ้าเกิดว่าคุณพร้อมที่จะเป็น เสาเข็มนะคะจงตอกนะตอกให้มันลึกให้มั่นคงที่สุดนะคะศึกษาหาความรู้เรียนรู้พัฒนาตัวเองให้มากพอนะเมื่อคุณเก่งแล้วบอกแล้วใช่ไหมคะว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่พุ่งไปข้างหน้าได้ไวมากนะคะคราวนี้แหละจะไม่มีใครตามทันคุณแน่นอนนะโอเคค่ะสำหรับวันนี้เนาะเป็นสิ่งดีๆที่ทิพย์ตั้งใจเอามาแบ่งปันกันนะคะมันอาจจะบางคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้หรือใครบางคนที่ฟังมันอาจจะได้ข้อคิดบางอย่างได้กำลังใจบางอย่างก็ได้นะคะมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทิพย์ตั้งใจเอามาแบ่งปันกันนะคะสำหรับวันนี้ทิพย์ไปแล้วเนาะใครก็ตามเนาะที่เข้ามาเจอทิพย์ตอนนี้หรือย้อนหลังนะคะทิพย์ขอให้คุณมีความสุขมีรอยยิ้มความสดใสเยอะๆนะคะที่สำคัญดูแลสุขภาพด้วยนะคะหยิบจับอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆสบายๆนะคะสำหรับวันนี้ทิพย์ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ